สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะพี่กระรอกน้อย ขอต้อนรับเด็กๆนะคะ เข้าสู่ช่องอ่านเขียนเรียนรู้กับครูนุชกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ ครั้งนี้ครูนุชจะมีบัตรคำเกี่ยวกับตัวสระในภาษาไทยนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ พี่กระรอกน้อยพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นี่นะคะคือบัตรคำสระนะคะเด็กๆ เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงแล้วก็สะกดคำกันนะคะเด็กๆ สระอะ อ่านว่า อะ ออะอะ มอะมะ รออะระ มะระ สระอา อ่านว่าอา ออาอา ตออาตา ค่ะต่อไปนะคะ สระอิ อ่านว่าอิ ออิอิ มอะมะ ลออิลิ มะลิ สระอี อ่านว่า อี ออีอี สออีสี ต่อไปนะคะ สระอือ อ่านว่าอึ ออึอึ ตออึกอตึก สระอือ อ่านว่า อือ ออืออือ มออือมือ ต่อไปนะคะ สระอุ อ่านว่า อุ ออุอุ ดออุดุ สระอู อ่านว่า อู ออูอู หออูหู ต่อไป สระ สระแอะ อ่านว่า แอะ อแอะแอะ ทอแอะแทะ สระแอ อ่านว่า แอ อแอแอ บอแอแบ สระ สระเอ อ่านว่า เอ อเอเอ ตอเอเต สระเอ อ่านว่า เอ อเอเอ ซอเอเซ สระแอะอีกครั้งนะคะเด็กๆ สระแอะ อ่านว่าแอะ อแอะแอะ ทอแอะแทะ สระแอ อ่านว่าแอ อแอแอ บอแอแบ สระอ อ่านว่าอ อออ กออกอ สระอ อ่านว่าอ อออ คออคอ สระโอ อ่านว่าโอ อโอโอ ปอโอโป สระโอ อ่านว่าโอ อโอโอ บอโอโบ ต่อไปนะคะ สระเอ อ่านว่าเอ อเอเอ ลอเอเล สระเออ อ่านว่าเออ อเออเออ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ สระเอีย อ่านว่าเอีย อเอียเอีย กออกอ อเอียเอีย ไม่ตีเอีย กอเอีย สระเอีย อ่านว่าเอีย อเอียเอีย ลอเอียเลีย สระเอือ อ่านว่าเอือ อเอือเอือ สอรออะสระ อเอือเอือ สระเอือ สระเอือ อ่านว่าเอือ อเอือเอือ สอเอือเสือ สระอัว อ่านว่าอัว ออัวอัว ผออัวผัว สระอัว อ่านว่าอัว ออัวอัว บออัวบัว สระอำ อ่านว่าอำ ออำอำ รออำรำ สระไอไม้ม้วน อ่านว่า อไอไอ จอไอใจ สระไอไม้มลาย อ่านว่า อไอไอ หอไอไห และสระเอา อ่านว่า อเอาเอา งอเอาเงา แล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆฝึกบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะจดจำได้เองค่ะ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะพี่กระรอกน้อย สวัสดีค่ะทุกคนเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ